พี่น้องครับ มันมีรถอยู่คันหนึ่งนะซึ่งไอ้เสมเพิ่งจะเอามานะเจ้าของเก่าแล้วบอกว่านะขับไปไสขับไปมองนั้นมองนี้นะขับไปตั้งวัดคันคันสมมติว่าเขามีตั้งด่านสิบด่านนี่ ก็จะถูกเรียกทั้งสิบด่านเลย
ทำไมอ้าย
มันเป็นรถที่แบบว่าของหวานตำรวจนะแล้วบอกว่าเงี้ยวจนเงี้ยวบ่ออกครับ จอดรถเงี้ยวข้างหน้าห้าร้อยเมตรตั้งด่านแล้วเงี้ยวอีกเงี้ยวจนมือนึงนี่มันมีเงี้ยวให้ตรวจแล้วครับพี่น้อง <laughs> คือมันตรวจเงี้ยวหลายรอบ
อ่าทำไมอ้าย
ฮะ
ทำไม
ก็เป็นเพ่อรถครับ
เอ้า
สุดท้ายแล้วก็เลยเอารถมาขายให้ไอ้เสมบอกว่าบ่ไหวแล้วครับไอ้เสมครับนะข่อยบ่ได้ทำมาหากินแล้วครับ
อ่า
จอดไปตรวจเงี้ยวมือใดเงี้ยวบอกก็นอนคุกเลยพันจับไปนอนคุกนอนฮ่องกงเลย
เอาไม่ขนาดนั้นเลยบาย
<laughs> ใช่ จับไปนอนคุกนอนฮ่องกงก็บอกว่าคนเงียวบอกก็เงียวมาละแปดด้านเนาะเออ
โอ้
คนไม่ <laughs>
โว้ยกูสิซื้อดีบ่ล่ะอ้าย
อ่านี่พาเบิ้งครับนี่เห็นบ่คันนี้
สายม่วง
สายม่วงนะดูแต่สีก็รู้แล้ว <laughs> เจ้าของเก่าบอกตรวจจนเหี่ยวบอกจนว่าโอ้ยเสียบครับมาเอารถไปเถอะครับ ผมขอร้องนะครับโบเอาจากบาทนะครับเฮ็ดเงินเอาเงินเฮ็ดบุญให้พ่อมัน <laughs> เอาพาไปดู TRITON สี่ประตู สองจุดสี่ พัดนะถึงรถจะม่วง แต่คนขับเยี่ยวไม่ม่วงแน่นอนนะไม่ได้กินหรอกครับพี่น้อง
อืม
นะเออ
เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
ฮะ ไม่ได้ไม่ได้มุ่งพวกนี้ <laughs> แค่สีคนมันชอบสีนี้
อ๋อ
เออ ไม่เข้าใจจอร์ดบ้างเลยอ่ะ เออนะอ้าว TRITON สี่ประตูเครื่อง สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะเริ่มผ่อนเดือนแรกกุมภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเอ้ยเริ่มผ่อนมีนา มีนาปีหน้านะหกเจ็ดหกเดือนแรกผ่อน สี่พันห้าร้อย หลังจากนั้นไปผ่อนราคาเต็มที่ แปดเก้าพัน นะไม้เท่าไหร่นะเกียร์ออโต้ไม้หนึ่งแสนเจ็ดพันโลนะโคตรสวยได้เบาะนุ่งเบาะหนังเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับง่ายผู้ชายขับดีและที่สำคัญออโต้ซิ่งด้วยล้อแม็กเวลยางยีราฟไฟโปรเจคเตอร์ฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะแต่งซิ่งมาเล็กน้อย แต่เครื่องไส้ในเดิมอยู่นะครับนะหกเดือนแรกผ่อน สี่พันห้าร้อย หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่ แปดเก้าพัน สีนี้ของหวานตำรวจนะตรวจทุกด่าน แต่ไม่ได้แดกหรอกครับ เพราะเราเยี่ยวไม่ม่วง <laughs> เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า